มื้อนี้พามาย่างไก่พี่น้อง ย่างไก่ มีย่างไก่ไอ้ขาไก่พันธุ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็ตับพี่น้องค่ะ ย่างไก่ แซ่บๆมื้อนี้กับตำบักหุ่ง ขาไก่ค่ะ เราก็ตับเนี่ย นะคะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องค่ะย่างไก่นะคะเนาะ ย่างไก่กินกับตำมะละกอคือเก่าค่ะพี่น้อง ควนห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยอยู่ วิถีแบบชีวิตบ้าน อีสานบ้านเฮาคือเก่าค่ะอยู่อุดรนะคะเด้อ ฝากช่องด้วยนะคะช่อพาแซบนัวอยู่ที่อุดรธานีจ้าอยู่บ้านเชียงพินนะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาเฮ็ด YouTube นะคะเพิ่นพี่น้อง ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อจะทำคลิปต่อๆไปให้ ชมค่ะ ช่อพาแซบนัวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละมาย่างไก่ หมักแล้วเรียบร้อยพี่น้องหมักแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิย่าง ไป ให้สุกแซ่บๆหอมๆค่ะ กินกับตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องค่ะไฟจวดจาดจวดจาดเลยพี่น้องเพราะว่าไก่มันเนาะ ไก่พันธุ์เฮา กำลังมัน ไก่พันธุ์ค่ะไก่พันธุ์หมักขาตุ้ยอะพี่น้องค่ะ หมักแซ่บๆ อยู่อุดรจ้าพี่น้องค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องใหม่จ้า ฝากด้วยนะคะ นี่พี่น้อง <laughs> ปิ้งขาไก่แซ่บๆ ยั่วๆคือเก่าค่ะ มันหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มันคักมันแหน่ ย่างต่อไปพี่น้องค่ะควนก็ควน <laughs> ควนถวยถวยมันเนาะพี่น้องเนาะ ขาไก่ก็มันมัน แม่พี่น้อง มันจวดจวดเลยพี่น้องค่ะ ปิ้งไก่ ปิ้งตับ ปิ้งไก่ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะคะ น้องใหม่จ้า